เฮ้ย คนดูทำไมไม่กดแจ้งเตือนหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนเนี้ยคลิปใหม่ก็จะมีคอนเทนต์แบบไอ้ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ด้วย ซึ่งถ้าแจ้งเตือนมีปัญหาก็ก็ยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมจะได้ ดูคลิปของไอ้คอนเทนต์แบบ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ของผมด้วย ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ส่วน stream แล้วก็จะลง stream ประมาณวันอังคารแล้วก็พฤหัสด้วยนะครับผมในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวเว้นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าจะไลฟ์แบบยาวๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะมีอัปเดต map ไอ้ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีอัปเดตวันเสาร์ใน map Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนไลฟ์วันอังคารหรือก็วันพฤหัสที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนไลฟ์พิเศษก็เดี๋ยวบอกก็ได้นะครับผมจะผมว่าว่าจะไลฟ์พิเศษหรือเปล่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย
ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์ม ครับผมวันนี้เลยเกม Roblox กับ map Toilet Tower Defense ครับผมกับได้กับในอัปเดตวันนี้นะครับผมแต่แดนั่นก็คือ New Titan Update นะครับผม ซึ่งอัปเดตล่าสุดก็คือวันที่ สิบเอ็ด เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผม แล้วก็ อย่างแรกก็คือนี่เลยอัปเกรด Titan Drillman ซึ่งอันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากพวกเอ่อ Skibidi Tower เอ้ย Skibidi เอาใหม่เอาใหม่ take สอง อ่ะตัวแรกก็คือน่าจะเป็นอัปเกรด Titan Drillman ซึ่งได้แรงบันดาลใจจาก Skibidi Multiverse และก็ Titan Drillman ด้วย เออสองตัวนี้คืออันเนี้ยมันได้แรงบันดาลใจจาก Skibidi Multiverse ป่ะ เออ ใช่ อันนี้ลืมตัวลืมตัว แล้วก็ Injured Titan Care ด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นกล่องของ ไททันเนาะที่เป็นรับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็มี Hyper Upgrade Titan Speaker Man แล้วก็ Post Office ก็ดีขึ้นกว่าเดิม อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจาก Post Office ก่อน เออ Post Office ก็คือน่าจะเป็นอันเนี้ยก็จำได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าอันเนี้ยส่งจดหมายกันเมื่อกี้ นี่เลย อ้าว เดี๋ยวขออนุญาต The post office is currently closed ไอ้ post office ไม่ถูกปิดไปแล้ว มีบางอย่างที่มันไม่ทำงานโปรดเช็คมาอีกครั้งอ่าโอเค โอเค โอเคนั่นก็ได้ รอสักพักก็แล้วกัน <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวรอ post office ให้แก้ให้เสร็จก่อน ถ้าเกิดไม่เห็นก็ก็ก็ไปดูอัปเดตในที่บอร์ดได้เลยนะครับผม นี่เลย อันนี้ก็สองตัวนี้มาเพิ่มมาจากใน Skibidi Multiverse ด้วย แล้วก็เพิ่มเติมอย่างนึงคือ นี่ไง Saw Upgrade Titan Cameraman Toxic Upgrade Titan Cameraman กับ Hyper Upgrade Titan Speaker Man ซึ่ง ดีไหมก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าซึ่งมันได้มาจากกล่องไอ้พวก Exclusive Injured Titan กล่องอันนี้นั่นเอง นี่เลยสามตัวนี้ก็น่าจะเพิ่มมาก็คือ นี่เลยซออัปเกรด Titan Cameraman ซึ่งเริ่มจาก damage เริ่มต้นก่อน ห้าร้อยห้าสิบ นะ และรัศมีการเรียนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ สองพันสองร้อย ค่า max สูงสุดก็ ก็ damage อยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย รัศมีการเรียนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ สามหมื่นสี่พัน โอ้โห ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ว่าสู้เจ้าอัปเกรด Titan Cameraman ไม่ได้เนาะ เออ แต่ว่าซออัปเกรดเอ Titan Cameraman มันไม่มีตัว เอ โอ อี กับ Splash แต่ไอตัวเนี้ย Toxic Upgrade Titan Cameraman มี Splash ด้วย เออ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจาก damage ก่อน damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ Blast Range รัศมีการเรนของ Blast ประมาณ แปด Slowing ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รัศมีการเรนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า วิแล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ สองพันหกร้อย แล้วก็ค่า max สูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน โอ้โห เกือบ เกือบถึงประมาณเป็นหมื่นเลยนะ แล้วก็รัศมีการเล็งของ Blast ประมาณ สิบสี่ Slowing ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมด้วย รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง วิแล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ Hyper Upgrade Titan Speaker Man ซึ่งอันเนี้ยเป็น Upgrade Titan Speaker Man เป็นร่าง Hyper ไม่แน่นะ คือแต่ว่าแต่ว่าถ้าดูจากสังเกตคือมีคนได้ร้อยเก้าเก้า <laughs> คือมีคนรีบไปเหรอ อ่ะ อ่ะ เข้าเรื่องกันต่อ อ่ะ เริ่มจาก damage เริ่มต้นก่อน damage เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย รัศมีการเรียนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิ แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วก็ค่า max สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เรียนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ แปดหมื่น โอ้โห เดี๋ยวนะ คือถ้าดูจากสังเกตคือ damage มันมันจะโหดกว่าไอ้เจ้าตัวอัปเกรด Titan Cinema Man เมื่อกี้ เฮ้ย ไม่ธรรมดา โอเค ดูส่วน Exclusive Unit ก่อน นี่เลย Titan Drillman คำถามคือเราอัปเกรด Titan Drillman ไปไหนอะ มันเพิ่มแค่เฉพาะไอ้ Titan Drillman อย่างเดียวเลยเหรอ ไม่แน่ คือจำได้อะแต่สองตัวนี้คือมันจะเอาออกไปแล้ว แต่ว่า Flamethrower ยังอยู่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมันยังอยู่ อ่ะ เดี๋ยวดูเจ้า Titan Drillman ก็แล้วกันนะครับผม อ่ะ ดูจากเริ่มต้นก่อน damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ cooldown หนึ่งวิ แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็อัปเกรดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ สี่พัน แล้วก็รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ หกสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้โห สุดยอด แต่ว่า แต่ส่วน Upgrade Titan Drillman ก็ยังไม่ได้ปล่อยเนาะ
แต่ความจริงคือ Upgrade Titan Drillman ก็อันนี้ได้ปล่อยมาแล้วนะ อยู่ในบอร์ด เอ ส Mode ด้วยนะ ก็ไปดูในตอนท้ายได้เลยนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมเล่นตอนหลังเสร็จก็แล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวเริ่มจะซื้อแพ็คอันนี้ก่อน เฮ้อเฮ้อซึ่งอันเนี้ยผมมี gem ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เออ อันเนี้ยก็อ่ะเดี๋ยวซื้อประมาณห้าแพ็คก็แล้วกันนะ เออ ของมันต้องมีแล้ว เออ จริงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดประมาณทีละกล่องก็แล้วกันนะครับผม อ่ะ มา อุ้ย ยกเว้นกล่องไอ้ New Year สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะ เพราะว่าไม่เปิด อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจะเปิดเลย ขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม อ่ะ หรือไม่แน่ก็ Toxic ก็ได้ เฮ้ย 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 ตัวอะไรเตอะอ้าว สอ Upgrade Titan ครับครับ พี่เรื่อย โอ้โห คือผมอยากได้ Toxic มากกว่า โอเค กล่องที่สอง เออ นึกว่าจะอลังการปุ๊บแล้วก็จากไป ตัว เอาก็ตัวเดิม <laughs> ตัวเดิมเป๊ะ แต่ว่าจะว่าไป Hyper ไอ Upgrade Titan Speaker มันโอกาส drop ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เฮ้ย ได้ Toxic แล้ว โอเค จะได้รีวิวสองตัวสักที เออ Toxic Upgrade Titan Cameraman ได้แล้ว โอเค กล่องที่สี่ กล่องสุดท้ายคือ น่าจะได้เกลือ เฮ้ย อุด ซอ Upgrade Titan <laughs> ก็เหมือนเดิมเมื่อกี้อ่ะปะโท จี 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 ได้แค่ Toxic Upgrade Titan Cameraman กับ ซอ Upgrade Titan Cameraman สองตัว <laughs> เออ เออ อย่างน้อยก็โอเคอยู่นะ สำหรับผมอ่ะ คืออันเนี้ย น่าจะใช้รีวิวประมาณสองตัวเนี้ย เออ ก็ยังดีอ่ะ ก็โอเค อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอารีวิวทั้งสองตัวนี้ก่อนนะครับผม เออ ไม่ต้องซีกันเนาะ เออ ไม่ต้องแปลกใจ จะว่าไปคืออันเนี้ยผมใช้ตัว unit ไอที่เป็น challenge อยู่นะ เออ ใครอยากดูก็รอติดตามก่อน เออ เดี๋ยวรอเจอกันในวันพุธนะครับ เออ ก็อาจจะแอบ spoil แล้วนะ เออ ไอที่ผมทำ challenge อยู่คืออันเนี้ย ก็กำลังเปลี่ยน unit ก่อน เออ ตามนั้นแหละ เดี๋ยวเอาเจ้าตัว Santa ที วี Man ไปดีกว่านะ เฮ้ย ถ้าดูจากสังเกตคือมันขึ้นฟาร์มด้วยนะ เออ รอบก่อนคือมันไม่ขึ้นอ่ะ รอบนี้ขึ้นแล้ว เออ มันขึ้นระบบฟาร์มไว้ เออ โอเค เกมใจดีแต่ว่า Scientist Cameraman ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนปกรูป แอบเซ็ง เราจะใช้เจ้าตัวซอ Upgrade Titan Cameraman ได้บ่อยเมื่อกี้ แล้วก็ Toxic Upgrade Titan Cameraman <laughs> ดีนะคือได้ไอ้ Toxic Upgrade Titan Cameraman คือไม่อย่างนั้นคือมันได้ซออัปเกรดประมาณทุกรอบอ่ะ เออ อันเนี้ยทุกรอบจริงอ่ะ เออ ประเด็นนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอา Camera Replay Dome เอาไปด้วย เออ จะได้ความสมดุลหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนด่านปาล์มพาราไดซ์ดีกว่านะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม ในในโหมด hard ก็แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าโหมด Nightmare คืออันเนี้ยมันจะแพ้ยูรอสง่ายขึ้น ขออนุญาตโหมด hard ดีกว่านะ ในด่านปาล์มพาราไดซ์นะ อ่ะ เจอกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวตัดอีกทีนะครับ โอเครอบนี้ผมโหวต hard ดีกว่านะครับผมเออ ก็เดี๋ยวผมจะเตรียมพร้อมเลยดีกว่านะครับผม เออรอบนี้ ตอนแรกว่าจะเอาตัวฟาเงินประมาณไอประมาณสองตัวตอนรอบนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วผมเอาไอ้เจ้าตัว Shotgun Cameraman ไปดีกว่าเนาะเพราะว่าคือไม่มีตัวต้นเกม เออ เอาจริงๆผมเอาตัวต้นเกมไปดีกว่านะเออ ถ้าจำตัว Shotgun ได้ก็คือน่าจะเป็นตัวที่ผมที่ผมเอาตัวรีวิวไอ้ตัวนี้ไว้ก็ไปดูย้อนดูคลิปได้นะครับผมก็น่าจะเป็นอัปเดต episode เจ็ดสิบ part หนึ่งได้นะครับผมก็ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไอ้ตรงที่ผมวางแล้วก็อัปเกรด max ไอ้ Santa ที วี Man ประมาณสุดๆก็พอนะ แล้วก็ Shotgun Cameraman ด้วย เออ ไม่ max ก็ให้มันรู้ไปดีกว่านะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตัดอีกทีก็แล้วกันนะครับผมเจอกันนะครับ เออ โอเค วางตัวฟางเนื้ออ่ะอ่ะวางซะอีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะ เออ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 อ่ะเดี๋ยวเจอกันไออีกทีนะครับผมในในตอนที่ผมอัพ Santa ที วี Man เสร็จนะ ไปกันเลย โอเค ตอนนี้ผมถึงเวทียี่สิบเอ็ดนะครับผมตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาที่ผมจะวางเจ้าตัวซออัปเกรด Titan Cameraman ก่อนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากไอพี่เอ้ยก่อน พี่เอ้ยอัปเกรด Titan Cameraman อ่า นี่คือพี่เอ้ย ก็เพิ่มเติมคืออันเนี้ยมันไม่มีตัว เอ โอ อี กับ Splash ด้วยอ่ะ อันนี้แค่โจมตีแบบธรรมดา เออ แต่ว่าถ้าอัปเกรดต้องใช้ประมาณ สองพัน อ่ะ อัปเกรด สองพันสองร้อยห้าสิบ รวมประมาณ เออ สี่พันสองร้อย เออ สี่พันสองร้อยห้าสิบ เออ ก็อัปเกรดประมาณ เออ เออห้าร้อยก็รวมประมาณ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ อัปเกรด โอเค อัปเกรดปุ๊บ เสียบ เอ้า มีกลปืนก็ไม่บอกเรา เออ เดี๋ยวขออนุญาตปิด sound effect ก่อน เมื่อกี้คือมันเสียงมันดังมาก เออ ก็เข้าใจแหละ เพราะว่า เออ เออ เข้าใจคืออันเนี้ยมันมีวงสองสามวงอ่ะ เออ อันเนี้ยก็เข้าใจแหละ ก็เหมือนของอัปเกรด Titan Cameraman ไปเลย เพราะว่ามันเป็นซออัปเกรด Titan Cameraman เฉยๆ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวอัพ อัปเกรดต่อเลย เออ อัปเกรดต้องใช้ประมาณ แปดพัน ด้วยนะครับ ก็รวมประมาณ เออ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ บวกประมาณ แปดร้อย ก็เท่ากับ เท่ากับว่าประมาณ หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ เออ ขั้นต่อไปน่าจะสุดแล้วนะ เดี๋ยวนะ ทำไมในอัพถูกจัง <laughs> สรุปซออัปเกรด Titan Cameraman มันอัพถูกอ่ะ เออ อันเนี้ย โอเค ก็ หกพัน ก็เท่ากับว่า อ่า รวมประมาณ เออ สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ เนาะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่เลย โอเค อัพครบแล้ว สำหรับเจ้าตัวซออัปเกรด Titan Cameraman นะ อ่ะ เดี๋ยววางเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม ที่ผมได้มา นั่นก็คือเจ้าตัว Toxic Upgrade Titan Cameraman อ่ะ วางดีกว่าเนาะ เออ ไม่เสียเวลา โอเค เพิ่มเติมคือ Toxic Upgrade Titan Cameraman คืออันเนี้ย คือมันเพิ่มเติมคือมันเป็น splash ใช่ไหม มันติด slow ได้ด้วย เออ เท่าดูจากสังเกตคือมันเป็นวงสีเขียวด้วยนะ เออ คือทุกคนสังเกตดูดีๆก็แล้วกันนะครับผม มันมีวงสีเขียวด้วย เออ น่าจะเป็นติ slow เออ ถ้าจะไม่ผิดนะ อ่ะ โชว์ความสามารถเดี๋ยวดิ น่าจะ slow ได้นะ แต่ว่ามันยัง อ้าว ยังไม่ได้เป็น slow เออ อ่ะ เดี๋ยวอัปเกรดก็แล้วกันนะครับผมใช้ประมาณ สามพัน โอเค อัพค่าต่อไปมันต้องใช้ประมาณ ห้าพัน เนาะ เออ รวมประมาณ แปดพัน เออ อัพต่อไป อันนี้ต้องใช้ประมาณ เจ็ดพัน เออ ก็รวมประมาณ หมื่นห้า เออ หมื่นห้า อันนี้อัปเกรดใช้ประมาณ แปดพัน ก็รวมประมาณ สองหมื่นสามพัน อัปเกรดขั้นอีกก็ใช้ประมาณ เออ หมื่นห้า ก็รวมประมาณ สามหมื่นแปด เฮ้ย ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็เพิ่มเติมคือมี มันมีปืนอันนี้ด้วยนะ เออ เออ ผมไม่ทันสังเกตอ่ะ มันมีปืน cannon ด้วยอ่ะ เออ ของอัปเกรด Titan Cameraman อ่ะ เออ จะว่าไปไอ้ปืนกดของอัปเกรด Titan Cameraman คืออันเนี้ย มันใช้เงินประมาณ สามหมื่นแปดพัน เนาะ ส่วนไอ้เจ้าตัวพี่เลื่อยคือใช้ประมาณ สองหมื่น กว่าๆ เออ ตัวนี้ สามหมื่น กว่าๆ เออ มันใช้อัปเกรดรวมอ่ะ เออ ถือว่าดี ถือว่าดี ก็ถ้าใครอยากได้ก็สุ่มกล่องในอันนี้เลย เออ ไอ้ที่เป็น Inject Titan ไอ้ที่เป็นกล่องอันนี้นะ ซึ่งแนะนำก็คือมัน มันต้องใช้เพชรซื้อด้วยนะ เออ ก็อย่าลืมนะครับผม ก็เพชรก็สามารถได้มาจากพวกทำ quest เท่านั้น เออ ทำ quest รายวันแล้วก็รายสัปดาห์ได้นะ ก็อย่าลืมมาทำด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้คือผมจะทำยังไงกันต่อ ก็ อ่ะ เดี๋ยวผมทิ้งสคริปต์ไว้ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมก็จะตัดอีกทีประมาณถึง wave ที่ห้าสิบดีกว่านะครับผม จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในอีกทีนะครับ ในถึง wave ที่ห้าสิบนะครับ ตอนนี้ผมถึง wave ที่ห้าสิบแล้วนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมวางเพิ่มเจ้าตัว Toxic Upgrade Titan Cameraman เพิ่มดีกว่าเนาะ เพราะว่าจริงๆคือ คือผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไง เพราะว่า ซอ Upgrade Titan Cameraman กับไอ้ Toxic Upgrade Titan Cameraman มันดีกว่า เออ คือผมว่าไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าไอ้ท็อกผมชอบเจ้าตัว Toxic Upgrade Titan Cameraman มาก เพราะว่ามันมี slow ด้วยนะ มี splash ก็ เออ ผมยกนิ้วให้เลยนะครับผม เออ กดไลค์ด้วย <laughs> ตามนั้น อ่ะ ตอนนี้จบไปแล้วนะครับผม ใช้เวลาประมาณเกือบ สิบแปด นาทีได้นะ เออ ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะ สำหรับเจ้าตัวซอ Upgrade Titan Cameraman กับไอ้เจ้าตัว อ๋อ ซอ Upgrade Titan Cameraman อยู่นี่ แล้วก็อัพ Toxic Upgrade Titan Cameraman ซึ่งอันนี้ผมชอบเจ้าตัวนี้มากที่สุดแล้ว เออ แต่แอบเสียดายนิดนึง คือถ้ามันได้ Hyper Upgrade Titan Speaker Man มา คืออันเนี้ยผมจะหยิบรีวิวให้ก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงก็ความสามารถพิเศษจะเป็นยังไงก็ อ่ะ เดี๋ยวโปรดติดตามต่อไปก็แล้วกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ Copy ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าผมรู้จำความได้ก็คือไอ้เจ้า Toxic Upgrade Titan Cameraman ซึ่งอันนี้ผมไปดูของช่องคุณบูมได้แล้วนะครับผมก็อันนี้น่าจะเป็นคลิปพวก Skibidi Toilet ตอนที่ เจ็ดสิบ part one เนาะส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็น่าจะอยู่ในตอนที่ หกสิบเจ็ด part หนึ่งเหมือนกันเออเพราะว่าคือถ้าจะไม่ผิดคือ Upgrade Titan Cameraman มันใส่ไอ้พวกเลื่อยนะส่วนไอ้ช็อตเนี้ยคือพี่ Upgrade Titan Cameraman คืออันนั้นมันใส่พวกไอ้ที่เป็นกรดด้วยนะเออถือว่าไม่ธรรมดาเออผมยกนิ้วให้เลยนะเออสำหรับอันนี้ด้วยนะเออแต่เสียดายนิดนึงคือถ้ามาได้ไอ้เจ้าตัว Hyper Upgrade Titan Speakerman มาคือถือว่าเออถือว่าปังเลยนะแต่ว่าคือเสียดายไม่ได้เพราะมันได้หกสิบกับสามสิบเก้า <laughs> ถ้าใครได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยินดีด้วยนะครับก็อ่ะขอให้ได้ไอ้เจ้าตัว Upgrade Titan Speakerman ก็ Hyper ก็แล้วกันนะครับเออตามนั้นแหละแต่แล้วก็ถ้าใครอยากได้ตัว Titan Drillman ก็ก็สามารถไปสุ่มได้นะครับผมตอนนี้คือผมเตรียมพร้อมมากคือเผื่อจะได้ไอ้เจ้าตัว Titan Drillman ทุกคนผมเกือบลืมไปเพราะว่า ไอ เอส Mode ก็จะมีตัวเจ้าตัว Upgrade Titan Drillman ด้วยอันนี้ผมหาเจอแล้วซึ่งถ้าจะไม่ผิดคืออันเนี้ยไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นระดับ Ultimate ด้วยโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะคือเพิ่งเจอปุ๊บหน้าปั๊บคือเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นี่แหละโหดที่สุดในเกมแล้วอ่ะดู damage เริ่มต้นก่อน damage เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณแปดร้อยแล้วก็รัศมีการเรียนอยู่ที่ประมาณสามสิบ cooldown สองวิแล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ สี่พัน เออแล้วก็อัปเกรดขั้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดอยู่นะแสนเจ็ดมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็รัศมีการเรียนอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแล้วก็ cooldown หนึ่งวิแล้วก็ ดี พี เอส ประมาณแสนเจ็ดโอ้โหเท่ากันเด้เลยก็ถือว่าตัวนี้น่าจะโหดสุดในเกมนะแต่ว่าแต่ทุกคนยังไม่ได้เออก็ถ้าใครอยากเล่นพวก เอ เอส Mode ก็สามารถเอาพวก A ที่เป็นไอเจ้าตัวอัปเกรด Titan Drillman ได้เพราะว่ามันต้องติด top ร้อยเท่านั้นเออถึงจะได้ซึ่งผมว่าน่าจะต้องเตรียมพร้อมแล้วแหละเออ ต้องรอแหละเออตามนั้นเลยนะเออทุกคนนั้นเดี๋ยวกลับไปที่ในหน้าล็อบบี้ก่อนนะครับส่วนคลิปพวกไอที่เป็นคลิป challenge ก็เดี๋ยวรอคลิปในวันพุธได้เลยนะครับผมเจอกันนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆกดไลค์ stream ของผมด้วยนะครับแล้วก็ส่วน stream แล้วก็คลิปทุกวันก็ผมย้ายเป็น intro มาแล้วนะครับผมก็เป็นดูใน intro ได้นะครับครั้งหน้าถ้าใครอยากทำคอนเทนต์พวกแบบ Toilet Tower Defense อีกก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมถ้าใครอยากทำอีกนะไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ